เขาสอยดาว มนต์เสน่ห์ผืนป่าในระดับตำนานแห่งภูมิภาคตะวันออก ภายใต้ร่มเงาของผืนป่าใหญ่ จรดรวมพื้นที่ประมาณ 465,602 ไร่ โดยมียอดเขาสอยดาวใต้เป็นจุดสูงสุดที่ระดับ 1,675 เมตร มีชนิดพันธุ์พืชพันธุ์ไม้และชนิดพันธุ์สัตว์ป่า เป็นความหลากหลายทางนิเวศธรรมชาติของสังคมป่าดิบชื้นและดิบแล้งประมาณ 85% ของพื้นที่ นำมาซึ่งความพรั่งพร้อมบริบูรณ์อันเกื้อกูลต่อการดำรงอยู่ของสัตว์ป่าเป็นสำคัญ ด้วยธรณีสันฐานที่เป็นเทือกเขาน้อยใหญ่ สลับซับซ้อนสู่ความโดดเด่นทางทัศนียภาพแห่งขุนเขาที่สูงเสียดฟ้า และความเป็นผืนป่าต้นน้ำที่สำคัญ เขาสอยดาวจึงได้ชื่อว่าเป็นดินแดนแห่งผืนป่าพรหมจรรย์ จนมีคำกล่าวขานกันมานับนานว่า ป่าสวยรวยน้ำตก กระวานดกแหล่งพันธุ์ดี หนึ่งเดียวสอยดาวมี ถิ่นที่พบกบอกหนาม จนเมื่อปีพ.ศ. 2510 ยุคสมัยของการเริ่มต้นสงครามเวียดนาม รัฐบาลไทยจำต้องสร้างถนนสายยุทธศาสตร์เพื่อความมั่นคงหลายเส้นทาง ตัดผ่านพื้นที่ป่าพนมสารคาม เพื่อความสะดวกต่อการลำเลียงอาวุธยุทโธปกรณ์ ในฐานะของประเทศพันธมิตร รวมถึงถนนสายจันทบุรีสระแก้ว ที่ตัดผ่านเขาสอยดาวในเวลาต่อมา เหตุการณ์ดังกล่าวได้สอดรับกับการที่กรมป่าไม้ในยุคนั้น เปิดพื้นที่ป่าทำสัมปทานให้กับบริษัทเอกชนหลายโครงการ การรุกล้ำทำลายพื้นที่ป่าธรรมชาติในครานั้น นับเป็นความรุนแรงและรวดเร็วที่สุดของยุคสมัย จนสร้างความย่อยยับให้กับสภาพแวดล้อมดั้งเดิมได้อย่างกว้างขวาง และยากต่อการควบคุม จนล่วงสู่ปี พ.ศ. 2514 ชมรมอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ได้ทำการร้องเรียนต่อคณะปฏิวัติ ให้มีการเพิกถอนโครงการสัมปทานออกจากพื้นที่ป่า จนสามารถนำมาซึ่งการประกาศให้ผืนป่าเขาสอยดาวเป็นพื้นที่อนุรักษ์ในรูปแบบของเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า เมื่อวันที่ 26 สิงหาคม พ.ศ. 2515 ตามประกาศของคณะปฏิวัติ และเมื่อยุคสมัยเปลี่ยนผ่านสู่มาตรการคุ้มครองพื้นที่ป่าธรรมชาติมีความสำคัญมากขึ้นโดยลำดับ เขาสอยดาวจึงถือเป็นอีกหนึ่งผืนป่าที่เราจะต้องปกป้องรักษาในความเป็นคุณค่าและฐานะของมรดกทางธรรมชาติให้ธำรงคงอยู่ เพื่อจะยังประโยชน์เป็นคุณูปการทั้งโดยตรงและโดยอ้อมต่อทุกสรรพชีวิตให้ตราบนาน เพราะชีวิตและธรรมชาติไม่ขาดกัน เป็นวงจรเกี่ยวพันได้อาศัย มนุษย์ดินน้ำอากาศและต้นไม้ต่างสัมพันธ์กันแต่ไหนแต่ไรมา ขอได้รับความขอบคุณ